อะไรเอามารักจังเลย
ถ้าอย่างนี้ก็อย่างนี้
ฮะ โอ้
แล้วถ้ายิ่งอย่างนี้
เรามารักจังเลยโอ้ยโอ้ย
ก็ยิ่งอย่างนี้แรง
ฮะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นกับพี่หนุ่มสันติสุขเช่นเดียวกัน
เอาเอารักรักรักโอ้ ยเอามารักจังเลยลูกมา
ในวันที่เป็นพระเอกมาโดยตลอด
โอ้
แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง
ยอาบน้ำเสร็จอุ
อายุที่มั้นเริ่มมากขึ้น
ยอุ้ยอุ้ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของพระเอกตลอดกาลพี่หนุ่มสันติสุขครับ
อุ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วทั้งหมาทั้งคนอาบน้ำเสร็จแล้วมารักจังเลยก็เลยไหน ไหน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 
หลังจากที่คุณหนุ่มโด่งดังกลายเป็นพระเอกเงินล้าน
มา
มีผลงานภาพยนตร์และละครมากมายกว่าหนึ่งร้อยเรื่องความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาด้วยอายุที่มากขึ้น
ฮะ มารักจังเลยหมามียัง ไม่รักเลยเนี่ย ฮะ เอามารักจังเลยนะมารักจังเลย
ไปยาก
รักจังเลยนะมารักจังเลยโอ้
เวลานั้น ครับ
รักจังเลยก่อนนะไหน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 
ไอ้โจ๊ก
โอ้
วันหลังจะใส่ชุดนี้
เอาตัวหอมมาลูกตัวหอมเนี่ย
ทำไมวะ
ตัวหอม
จะรู้ว่าลง
อาบน้ำมาตัวหอมมาลูก
เฮ้ย
ข้าวเหนียวแกล้งน้องลูกข้าวเหนียว
เป็นไงบ้างงาน ได้ข่าวว่าหนุ่มจะไม่ค่อยมีงาน
เลยนางจูนกัดขาไว้นางจูนกัดขาไว้
ให้หางานให้วะในฐานะผู้จัดการแล้วก็ปลูกปั้นมา
พระเจ้า ไหน พระเจ้าดูสิ
คือจะบอกให้นะว่า อายุเยอะอะแล้วยังไงอะ บท
ไหนนะ
ไม่ได้
พระเจ้าบอก
คือพยายามไปยัดไปปากบอกผู้จัดทุกคน
นี่นะอยู่กับแม่
บทพ่อก็ไม่เอา บทลุงบทปู่ ไม่ใช่ฉันทำยังไงอะฮะตอนนี้ปั้นใครอยู่ถามจริง
อืม อืม
เบอร์สองแล้วไง นี่ตอนนี้ฉันกำลังเล่นเด็ก ฉันกำลังแสดงหน้าตาดีเลิศมาก
อืม อืม
ใครวะ หนุ่มเหมือนกัน